MV ที่เล่าเรื่องราวของไซรีน ตัวละครที่มีเรื่องราวกับเรามาอย่างยาวนาน ซึ่งใน MV นี้ก็ได้มีรายละเอียดที่ถูกซ่อนอยู่อย่างมากมาย ชนิดที่ว่าเสี้ยววินาที หากเพื่อนๆพลาดไปนี่ก็อาจจะตก detail ไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เรามาลองฟังกันดูนะครับ ว่ามี ยี่สิบ รายละเอียดอะไร ที่เพื่อนๆอาจจะพลาดไปใน MV นี้ ก่อนเริ่มคลิปก็ต้องขออธิบายก่อนว่าผมเพิ่งจะมาเล่นเกมนี้ได้ไม่ถึงอาทิตย์ เรื่องการจัดทีมหรือระบบเกม ผมอาจจะยังไม่รู้เยอะมาก เพราะงั้นถ้ามีอะไรแปลกๆใน gameplay ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และเรื่องของการเรียกชื่อตัวละคร ผมจะเรียกตัวละครนี้ว่าไซรีน ซึ่งหลายคนอาจจะเรียกว่า Cyrene แต่ในคลิปนี้ผมจะเรียกว่าไซรีนนะครับ และรวมถึงตัวละครอื่นด้วย ถ้ามีตัวละครไหนที่ผมพูดผิดไป ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ และคำเตือนข้อสุดท้ายก็คือ คลิปนี้ spoil แหลกนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังเล่นไม่ถึงในเรื่อง สามจุดเจ็ด และไม่ต้องการที่จะถูก spoil แนะนำให้มาเปิดคลิปดู หลังจากที่คุณผู้ชมเล่นจบไปนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่พร้อมจะฟังแล้ว เรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยครับ ชื่อของ MV นี้จะชื่อว่า Hello World หรือว่าสวัสดีโลก เหมือนเป็นการต้อนรับโลกใบใหม่ ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยู่ในวงการโปรแกรมเมอร์ คุณก็จะรู้เป็นอย่างดี ว่าคำว่า Hello World มักจะเป็นคำแรกๆ ที่โปรแกรมเมอร์จะใช้ในการเขียนโค้ดบรรทัดแรก ซึ่งก็จะสอดคล้องกับเนื้อเรื่องของไซรีนนั่นเอง ใน MV นี้ ถ้าพูดกันอีกอย่าง มันก็คือเรื่องราวที่ไซรีนอยากให้เราได้เห็น และไซรีนได้บอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปว่าเธอได้ใช้แสง ท้องฟ้า ทะเล ดวงดาว เมล็ดพันธุ์ ดอกไม้ นก ความหวัง และความรัก เพื่อใช้ในการเล่าเรื่องราว นั่นจึงทำให้ใน MV นี้จะเต็มไปด้วยการเล่าเรื่องที่งดงาม เพราะไซรีนต้องการให้เราจดจำแต่สิ่งดีๆ ของ Emporius นั่นเอง ไซรีนได้มอบหนังสือเล่มนี้ให้กับเรา เพื่อเป็นตัวแทนความทรงจำที่จะบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของเราและเธอ เพื่อที่เมื่อไหร่เราคิดถึงเธอขึ้นมา เราก็สามารถที่จะเปิดอ่านเรื่องราวนี้ได้เสมอ ถ้าเราสังเกตดีๆ ฉากที่ไซรีนได้มอบหนังสือให้กับเรา และฉากตอนที่เราได้เงยหน้ามองเธอ มันก็คือสถานที่เดียวกัน ซึ่งสถานที่นี้มันคือโลกมิติแห่งความทรงจำของไซรีนนั่นเอง ซึ่งตัวละครของเราก็ได้บอกว่ามันช่างเป็นสถานที่ที่สวยงาม และเงียบสงบเป็นที่สุด ชีวิตสงบสุขที่ไซรีนอยากให้ทุกคนมี จะถูกระบุไว้ใน MV หรือหนังสือเล่มนี้ โดยที่ไซรีนเธอได้เขียนเรื่องราวให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ตั้งแต่เติบโต ได้เล่าเรียน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และก็ได้ไปเที่ยวร่วมกันนั่นเอง อนาคตที่ไซรีนอยากให้ทุกคนได้เป็น โดยภาพแต่ละภาพจะบอกถึงอนาคตของแต่ละตัวละคร ที่ไซรีนนั้นอยากให้พวกเขาได้เป็น โดยไฮยาซีนจะได้เป็นหมอ แคสเตลิสเป็นนักเขียน ไพนอนเป็นศาสตราจารย์ ไซเฟอร์เป็นนักวิ่ง เซริดาเป็นนักสำรวจหรือนักเดินทาง และไฮซีเลนได้เป็นนักดนตรีหรือนักร้อง ซึ่งในหนังสือจะมีรูปของเมเดย์ด้วย แต่คุณผู้ชมจะต้อง slow วิดีโอ เพราะมันเสี้ยววินาทีเดียวจริงๆ ซึ่งถ้าหากว่าเรากอไปก่อนหน้านี้ และเรา slow ให้วิดีโอช้าลง เราจะเห็นฉากที่ตัวละครของเรากำลังเปิดหน้าหนังสืออยู่ ซึ่งในหน้าหนังสือนั้นมันก็ได้โชว์ว่าเมเดนั้นเขาเป็นเชฟในอนาคตนั่นเอง ซึ่งนี่จะเป็นภาพแค่เพียงเสี้ยววินาที ถ้าคุณไม่ slow ดูนี่แทบจะมองไม่เห็นรูปนี้เลย ในหน้าหนังสือที่โชว์รูปหมู่ที่ทุกคนดูมีความสุขมาก แต่ในรูปนี้จะไม่มีไซรีนอยู่ในนี้ เพราะไซรีนได้เขียนเรื่องราว ให้พวกพ้องของเขาอยู่กันอย่างมีความสุข แต่ในเรื่องราวนี้จะไม่มีตัวตนของเธออยู่ในนั้น เพราะเธอต้องการให้เพื่อนของเธอมีความสุข แต่แลกด้วยการเสียสละตัวเธอเอง หลังจากที่ตัวละครของเราได้ดูหนังสือไปสักพักหนึ่ง ไซรีนจะเดินมาหาเรา และจะพาเราไปท่องความทรงจำที่ผ่านมา ซึ่งเราจะได้เห็นโมเมนต์ของไซรีนมากมาย ในความทรงจำที่เธอมีความสุขกับเรา และข้อสังเกตของฉากนี้ ก็คือจะมีการตัดสลับที่เร็วมาก ซึ่งความหมายของการตัดสลับภาพที่รวดเร็ว มันก็สื่อความเป็นนัยๆว่าช่วงเวลาแห่งความสุขของเธอ มันผ่านไปเร็วมากเลยนั่นเอง ตลอดทั้ง เอ็ม วี เพลงนี้ เราจะเห็นว่าไซรีนนั้นยิ้มเสมอ ไม่มีครั้งไหนที่เธอทำหน้าโมโห หรือทำหน้าเศร้าใส่เราเลย เหตุผลเพราะว่าเธอต้องการให้เราจดจำเธอด้วยรอยยิ้ม เพื่อเป็นความทรงจำที่ดีต่อเราตลอดไป ในช่วงที่เราอยู่กลางทุ่ง เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไซรีน เธอได้ทำการอธิษฐานบางอย่าง ซึ่งคำอธิษฐานของเธอ เราก็ได้เห็นมันในทันที เพราะคำอธิษฐานของไซรีน ก็คือการที่เธอนั้นอธิษฐานให้เพื่อนๆของเธอ ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับเราอย่างมีความสุข แต่ถ้าเราสังเกตกันดีๆ จะไม่มีไซรีนอยู่ในความทรงจำเหล่านั้น ก็เป็นเพราะว่าเหตุผลเดิม พอท้ายที่สุดแล้วเธอก็ต้องเสียสละตัวเอง ในฉากที่แสดงช่วงเวลาบนรถไฟ ถ้าคุณฟังดีๆ มันจะมีเสียงนาฬิกาดังอยู่ ซึ่งเสียงนาฬิกาจะเริ่มต้นขึ้น ในวินาทีที่รถไฟนั้นเปิดออก และเสียงนาฬิกาจะดับลง ในช่วงที่จบเหตุการณ์บนรถไฟ
Song of Reverie.
ซึ่งเสียงนาฬิกานี้หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนรถไฟ เป็นเพียงช่วงเวลาที่ไซรีนได้สร้างขึ้น เพื่อให้ตัวละครเราได้เห็นความปรารถนาของเธอ ที่อยากจะเห็นเพื่อนๆของเธอนั้นได้ออกเดินทางไปกับเราอย่างมีความสุขนั่นเอง และก็ต้องขอพูดอีกครั้ง ว่าเธอจะไม่ได้ไปด้วยกับเรา แต่เพียงแค่เห็นเพื่อนๆของเธอมีความสุข แค่นี้เธอก็มีความสุขแล้วนั่นเอง หลังจากช่วงเวลาบนรถไฟได้จบลง ตัวละครหลักของเราก็พยายามที่จะกลับไปตามหาไซรีน ซึ่งตัวละครหลักของเรา เขาก็ได้ไปตามหาไซรีน ในความทรงจำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชิงช้า ร่มที่ไซรีนเคยถือในอดีต ตอนนี้มันได้หลุดลอยออกไป เพราะครั้งนี้ไซรีนไม่ได้อยู่เพื่อถือมัน ชายหาดที่ทั้งสองคนเคยยืนอยู่ ณ ตอนนี้ก็เหลือเพียงรอยเท้า ซึ่งจะมี detail ที่ซ่อนอยู่ เพราะในฉากนี้น้ำทะเลจะซัดขึ้นมา และน้ำทะเลจะลบรอยเท้าของไซรีนออกไป และตอนสุดท้ายในฉากทุ่งนา ที่เคยมีไซรีนยืนอธิษฐานอยู่ข้างๆ แต่ในครั้งนี้กลับไม่มีเธออยู่ข้างเราอีกแล้ว ฉากวีรชนบอกลา นับว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่กินใจมากๆ เพราะในฉากนี้เราจะได้เห็นเพื่อนๆของเธอที่ล่วงหน้าเธอไปก่อน ซึ่งเราสามารถตีความได้หลายอย่าง ว่าพวกเขาอาจจะไปเกิดใหม่ในดวงดาวอันแสนไกล หรือพวกเขาอาจจะกลายเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้า ซึ่งการจากลาครั้งนี้เป็นการจากลาตลอดกาล และไซรีนจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังเพียงคนเดียว เพราะเธอไม่สามารถที่จะตามเพื่อนพ้องของเธอไปได้ ฉากหญิงงามหลับไหลอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ นี่คือฉากที่มีการสื่อความที่ลึกซึ้ง เพราะฉากนี้จะสื่อความกับเรา ซึ่งหมายถึงความอ้างว้างและความโดดเดี่ยว แต่อีกมุมหนึ่งก็แสดงถึงการพักผ่อนอันสงบสุข หลังจากที่ผ่านความเหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนาน ความหมายของแหวนของไซรีน เรื่องนี้อาจจะต้องตีความเยอะพอสมควร เพราะหลายคนอาจจะมองไม่เหมือนกัน เพราะงั้นคุณผู้ชม ลองมาฟังในมุมมองของผมและเพื่อนผมนะครับ แหวนของไซรีน นับว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความรัก ความเชื่อใจ และคำสัญญาที่มั่นคง เป็นตัวแทนของความรู้สึกดีๆ ที่คนสองคนมีต่อกัน ซึ่งในส่วนนี้อาจจะหมายถึงตัวเราและเธอ ที่ไม่ว่ากาลเวลาจะบรรจบมากี่ครั้ง เราก็จะรักและเชื่อใจ และยึดมั่นในคำสัญญาที่มีต่อกันเสมอ ฉากที่ไซรีนได้ลืมตา เพื่อมองรถไฟของเราเป็นครั้งสุดท้าย เป็นการสื่อว่าหน้าที่ของเธอในครั้งนี้ เสร็จสมบูรณ์แล้ว และแน่นอนว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ See you tomorrow แต่ถ้าคุณผู้ชมที่เล่นจบแล้ว จะเข้าใจว่าวันพรุ่งนี้ที่ผมหมายถึงคืออะไร หนังสือแห่งความทรงจำ เราสามารถที่จะเปิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาดูได้ โดยการกด อี เอส ซี และเลือกที่หนังสือซ้ายบน ซึ่งถ้าหากว่าเราเปิดหนังสือขึ้นมา ก็จะพบว่ามีเสียงของไซรีนดังขึ้นมา ซึ่งเธอก็จะเล่าเรื่องราวในหนังสือให้เราฟังจริงๆอีกด้วย
Are you ready? This is going to be a very, very long story.
ถ้าหากมีเวลาว่างๆ ก็ลองเข้าไปฟังกันได้นะครับ คำอวยพรของไซรีน ในเนื้อร้องช่วงก่อนจะจบเพลง ไซรีนจะบอกกับเราไว้ในเพลง ซึ่งถ้าหากว่าเราฟังดีๆ เราจะพบว่าไซรีนกำลังอวยพรการเดินทางให้กับเรา โดยเนื้อร้องจะพูดประมาณว่าโปรดเก็บความทรงจำของเราเอาไว้ และใช้ชีวิตต่อไปด้วยความรัก ดุจสายธารไหลริน ดั่งสวนบุปผางอกเงย หวังว่าเธอจะผลิบานอย่างสวยงาม ซึ่งถ้าเราตีความกันดีๆ นี่ก็คือคำอวยพรสุดท้ายของไซรีนต่อตัวละครเรานั่นเอง เธอขออวยพรให้เรา ขอให้การเดินทางของเราหลังจากนี้เต็มไปด้วยความสวยงามนั่นเอง
Please stay true, cherish your memory. Go with love, your heart, your tears, rivers flow, and as gardens grow, I hope you bloom in beauty.
Detail เล็กๆที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้สังเกต มันก็คือหยดน้ำใน เอ็ม วี นั่นเอง ซึ่งหยดน้ำนี้ดูเผินๆอาจจะเหมือน transition ของวิดีโอ แต่มันมีความหมายที่มากกว่านั้น เพราะหยดน้ำที่ปรากฏเปรียบเสมือนการเข้าและออกโลกความทรงจำ โดยในวิดีโอนี้จะมีฉากหยดน้ำอยู่สองครั้ง โดยที่ในครั้งแรกมันจะเป็นครั้งแรกก่อนที่เนื้อเพลงจะขึ้นว่า Once upon a time หรือที่แปลว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว และหยดน้ำอีกครั้งหนึ่งจะมาในตอนจบเพลง ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้เราได้ออกจากโลกความทรงจำและกำลังมุ่งหน้าไปสู่อนาคตนั่นเอง หนังสือถุงมือและปากกา เป็นการสื่อความหมายว่าการเดินทางในบทนี้ได้จบสิ้นอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเอง และเมื่อใดก็ตามที่ตัวละครเราคิดถึงเรื่องราวของ Emporius เราสามารถที่จะมาเปิดหนังสือ เพื่อฟังเรื่องราวต่างๆได้ทุกเวลา และเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าเธอจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป และนี่คือ ยี่สิบ รายละเอียดในวิดีโอนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ผมคงไม่ต้องปิดท้าย หรือพูดอะไรให้คลิปดูดี เพราะทุกอย่างที่ผมได้เล่ามา มันได้สื่อถึงความหมายที่สวยงามมากพอแล้ว ท้ายที่สุดนี้ผมก็คงจะพูดได้แค่ว่า see you tomorrow ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะ